สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับ คลิปนี้มาพบกับรีวิวความสามารถของคุกกี้รสไวท์ช็อกโกแลตกับเจ้ากรรมการนาฬิกานะครับ คู่นี้ครับบอกเลยว่าทำคะแนนได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าเล่นในช่วงแรกๆครับอาจจะไม่ชินครับ อาจจะดูว่ามันเล่นยากครับ แต่เมื่อเราเข้าใจมาแล้วเนี่ยโอเคเล่นสนุกมากเลยครับผม เงื่อนไขการปลดล็อกของเจ้านี่ครับเจ้าไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยต้องมีเลเวลอย่างต่ำเจ็ดสิบหกนะครับผมอ่ะถึงจะได้ซื้อได้ด้วยเหรียญในเกมครับอ่าส่วน skill ความสามารถฟันดาบขั้นที่แปดเดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมเลยนะ เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับผมมันจะแสดงความสามารถทุก ยี่สิบสี่ วินาทีครับก็คือผลิตไอเทม แม่เหล็กกับวิ่งความเร็วแสงด้วยกันครับก็คือ two in one นั่นเองครับ ส่วน combo bonus ครับเมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสงเนี่ยก็จะเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดแบบว่าเพิ่มเยอะมากๆเลยแหละ โอเคมาดูกันอ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดแล้วกันนะ งั้นผมขออธิบายเจ้าไวท์ช็อกโกแลตก่อนแล้วกันนะทีละตัวนะครับผมเจ้าคุกกี้ตัวนี้ครับมันจะแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ถ้าเป็นตัวอื่นครับมันจะมีเกจบนหัวแค่เกจเดียวนะครับผมอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าเรากดสไลด์เนี่ยเกจจะโผล่ออกมาสองเกจเลยเกจบนกับเกจล่างเนี่ยแตกต่างกันนะครับผมเกจบนเนี่ย เมื่อเต็มครับสามารถฟันสี่ขวางทำลายได้ครับดูนะ นี่ครับทำลายได้เห็นไหมครับและเมื่อทำลายสี่ขวางจากการฟันเนี่ยก็จะมีเยลลี่ไวท์ช็อกโกแลตออกมาครับซึ่งคะแนนก็ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ ส่วนถ้าเกจล่างเต็มด้วยนะก็คือเกจล่างเนี่ยมันจะเต็มช้ากว่าอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเต็มด้วยมันก็จะพุ่งสไลด์ไปข้างหน้าพร้อมกับทำลายสี่ขวางแปลว่าเป็นวงกว้างมากๆนะครับ อ่าอย่างนี้ครับผมซึ่งจำนวนเยลลี่ที่ออกมาเยอะหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่ขนาดของสี่ขวางครับถ้ามีขนาดใหญ่ก็ออกมาเยอะนั่นเองครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับในระหว่างที่พุ่งนะครับเราจะเป็นอมตะชั่วขณะครับก็คือพุ่งผ่านเหวได้ เหมือนวิ่งความเร็วแสงนั่นแหละ แล้วก็หลังจากฟันดาบเสร็จนะก็คือหลังจากทำลายสี่ขวางเสร็จแล้วเนี่ยจะมีจังหวะตัวพริบนิดนึงครับ ก็คือเราสามารถเนียนทะลุสี่ขวางได้ครับแต่ว่ามันอ่ามันกระพริบแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยครับผม เพราะว่ามีโอกาสตกเหวมีโอกาสชนสูงมาก อ่า ความสามารถของเจ้านี่ก็เท่านี้แหละครับ โดยรวมแล้วนะเล่นสนุกครับถ้าเล่นเป็นนะครับผม ก็คืออาจจะเล่นยากนิดนึงในช่วงแรกครับเราก็ยังไม่ชินมันประมาณนี้แหละ หลักๆการก็คล้ายๆเจ้า Rockstar ครับตรงที่มันต้องสไลด์ครับมันถึงจะทำลายสี่ขวางได้ครับก็คือสไลด์ให้ชาร์จเกจเต็มครับ Rockstar มันจะเป็นการปล่อยตัวโน้ตออกมาไงส่วนเจ้านี่ครับมันจะฟันดาบออกไปอ่าแล้วมีเยลลี่ออกมา จากสี่ขวางนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับคะแนนดีกว่าโขเลยครับดีกว่ามาก มาดูเจ้านาฬิกาหนวดนี่บ้างครับผมนี่เจ้านาฬิกาหนวดเนี่ยทุก ยี่สิบสี่ วินาทีครับจะผลิตไอเทมออกมาครับอันนี้ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆครับนี่ครับไอเทมลูกไฟกับแม่เหล็กในตัวครับ two in one นะ ทำไมต้องเป็น อ่าไอเทมนี้เพราะว่า combo bonus ของมันครับมันบวกคะแนนเมื่อวิ่งความเร็วแสงครับเจ้าสัตว์เลี้ยงนี่ก็มีไอเทมวิ่งความเร็วแสงไงมันจะเข้ากันได้ดีครับ แล้วก็คะแนนเยลลี่อ่ะมันจะเพิ่มแบบว่าโอ้โหแบบว่าน่าตกใจอ่ะเยอะมากๆครับ ก็เซตที่แบบว่ายอดฮิตสำหรับเจ้านี่คู่กับเจ้านี่นะก็ต้องเป็นคุกกี้รสส้มนั่นเองครับ เพราะว่าเจ้านาฬิกาเนี่ยมันให้ไอเทมความเร็วแสงไง เมื่อรสส้มเก็บไอเทมความเร็วแสงมันก็จะตีเทนนิสรัวๆครับผมแทบจะตลอดทางเลยแหละ อ่า ป้าเห็นไหมครับมันจะมีบางทีที่เราอ่าชาร์จเกจล่างไม่เต็มเนี่ยเราก็ต้องระวังครับอย่านะครับอย่าพลาดนะครับ แล้วก็จังหวะตัวพริบนี้ก็เช่นกันครับอันนี้ต้องระวังโคตรๆเลยครับมันกระพริบแค่แป๊บเดียวครับก็คือต้องเล่นมาสักระยะหนึ่งครับเราถึงจะชินครับ ดูตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับว่ายิ่งจำนวนสีขวางเยอะเท่าไหร่ครับโอ้โหเยลลี่ white chocolate โอ้โหออกมาบานทุ่งเลยครับ นี่ครับทำลายสีขวางครับผมถ้าขี้เกียจโดด อ่า รีวิวเจ้าตัวนี้มาไกลๆไว้เฮ้ย นี่ครับสีขวางยิ่งเยอะมันยิ่งออกกันเยอะนั่นเองครับเยลลี่ white choc นะฮะแปดสิบสามล้านเข้าไปแล้วครับอันนี้เล่นแบบมั่วๆนี่อธิบายไปด้วยนะฮะ อ่า แต่ความจริงแล้วตัวนี้น่าจะมาก่อนสมุนไพรนะครับเพราะว่าเจ้าสมุนไพรน่าจะน่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าตัวนี้นะครับถ้าผม คำนวณไม่ผิดนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสมุนไพรมาก่อนนะ ช่างมันเถอะ <laughs> สร้างงานนะ อ๋อ ก็คือถ้าเราสไลด์ไปด้วยเก็บไอเทมความแสงไปด้วยนะโอ้โหพุ่งโคตรแรงครับเร็วอีกต่างหากครับผม อ่าสำหรับเจ้า combo นี้ก็ ด่านที่เหมาะสมก็ต้องเป็น episode ที่สามครับทำคะแนนได้ดีมากนะ ดียังไงลองมาเล่นกันดู ส่วนตัวนี้ครับใช้ combo bonus ให้เป็นประโยชน์ก็ได้ครับก็คือมันจะวิ่งความเร็วแสงแล้วได้คะแนนเยอะจากเยลลี่เนี่ย เพราะฉะนั้นผ่านที่สองใน episode หนึ่งเนี่ยที่นิยมกันนะครับก็คือใช้นักแปรธาตุครับเพราะว่านักแปรธาตุเนี่ยสามารถ ผลิตไอเทมได้ครับไอเทมความเร็วแสงครับถ้าเราแบบว่าปาขวดน้ำยาได้ถูกต้องครับทำให้เราได้คะแนนจากเยลลี่เพิ่มขึ้นตลอดนั่นเองครับผมแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะอันนั้นอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็ร้อยล้านแล้วครับผม เงา bonus time อีกแล้วครับแหม ตอนนี้ที่เกาหลีก็ตัวนี้ก็ดับไปแล้วมั้งครับไม่มีใครใช้เลยครับ <laughs> มันทำคะแนนสู้ไม่ได้ครับเกาหลีก็ปรับสมดุลใหม่นิดนึงครับ ไม่นิดสิเยอะเหมือนกัน <laughs> Yes เอ้ยโชแหมไม่เต็มครับเห็นไหมมันจะเล่นยากตรงนี้แหละถ้าเราแบบว่ากะพลาดนะหน้าแหกครับผม ระวังนะครับระวัง บางทีแบบว่าเกรดบนไม่เต็มเนี่ยเราอยากทำลายสีขวางอ้าวชนจนได้ครับอันนี้ผมบ่อยครับในช่วงแรกๆที่เล่นนะอันนี้เราต้องไปฝึกกันดูนะครับ ว้าว อีแฟรี่มาช่วยว้าว จัดไป ตัวจริงเป็นตัวที่เท่มากอ่ะชอบแต่ตอนนี้คะแนนสู้สมุนไพรไม่ได้อ่ะ ตั้งงั้นนะ <laughs> แต่แมปหนึ่งครับเกาะหนึ่งยังสู้ได้อยู่นะครับต้องใช้นักแปรแท่นแล้วครับผมโอเคไปลองเล่นดู เรียบร้อย โอ้โหจบแบบลอยได้ซะด้วยเป็นไงล่ะลองร้อยล้านอ่า เย้เฮ้ได้ภารกิจด้วยครับโอเคนะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้นะก็เล่นยากนิดนึงในช่วงแรกนั่นแหละที่ต้องระวังครับก็ลองไปเล่นดูครับสนุกมากต้องฝึกนะครับผมแล้วก็อ่าลองไปเล่นใน episode ที่สามหรือสองก็ได้สองก็พอได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมโอเคเราต้องเน้นคะแนนจากวิ่งคนละแสงนี่แหละก็คือจากไอ้บ้าเนี่ย ถ้าเราไอ้ถ้ามันไม่มีแม่เหล็กให้นะมันจะได้คะแนนน้อยเนี่ยเพราะว่ามันไม่ดูดเยลลี่ตอนที่เราสไลด์นั่นเองครับเจ้านี่ก็เลยมีแม่เหล็กให้ด้วยตอนที่เสก item นะครับผมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย